สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โฟกัสค่ะแล้วก็พี่ฟิล์มแล้วก็พ่อนะคะทุกคน
ทำอะไรครับเนี่ย
วันนี้นะคะเรานะคะจะมาเล่นด่านหนีปลาฉลามกัน
เย้
ซึ่งด่านนี้นะคะมีเพื่อนๆขอมาค่ะพ่อบอก
ซึ่งเป็น
อือฮึ
อี พี ที่
สามแล้วนะคะทุกคน
ใช่
โอ้โห
แล้วก็อยู่กับเกมนี้มานาน
นี่คือวันนี้โฟกัสซื้อเรือมาใหม่ค่ะพี่ฟิล์มโฟกัสซื้อเรือเจ็ตสกีมาค่ะพ่อ
รอ
ใช่เจ็ตสกีสีชมพูน่ารักปุ้งปิงปุ้งปิงกระดิ่งแมว
ดูซิว่าจะหนีจากฉลามได้หรือเปล่านะ
ใช่ค่ะแต่ว่าโฟกัสก็ไม่รู้นะว่าพิมหรือโฟกัสจะได้เป็นปลาฉลาม
อื ม
ค่ะทุกคนเดี๋ยวรอเวลาก่อนนะคะโหพ่อดูคนนี้สิ
ก็เล่นอะไรกันเนี่ย
<laughs>
ต่อหัวกันเชิดสิงโตเหรอ
นั่นเองเฮ้ยมาแล้วมาแล้วอันนี้เดี๋ยวตานี้เขาจะเลือกเป็นเนี่ยเขาจะเลือกคนเป็นปลาฉลามก่อน
โอเคฟิล์มชัวร์
คนแรกได้แก่
เฮ้ยอ๋อไม่ใช่เรา
ผมว่าผมอยากเป็นนักล่ามากกว่านะทุกคน
นี่นี่เจตสกีที่โฟกัสซื้อมาใหม่ค่ะเออมาเลยพี่ฟิล์ม
เอ๊ะ จอดยัง
นี่เจตสกีโฟกัสเป็นไง
จอดยัง
เท่ไหมพี่ฟิล์ม
ยังไม่เห็นอ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่
ได้วิจะเป็นนักล่าฉลาม
อ๋อ
เอ้ยเดี๋ยวโฟกัสเป็นคนเดี๋ยวโฟกัสเป็นคนขี่เองก็ได้พี่ฟิล์ม
ใช่ ได้ งั้นคอยขี่ให้ฟิล์ม
ได้มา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  เดี๋ยวนะคะจะไปดูกันว่าฉลามวันนี้จะโหดสักแค่ไหนกัน
นี่แหละ
เหรอ
เชียวใช่
เราคือคู่หู
นี่โฟกัสมีปืนอันนี้ <laughs> ซึ่งโฟกัสตั้งแต่โฟกัสซื้อปืนนี้มาโฟกัสไม่
เฮ้ย
พี่ฟิล์ม
กัดขี่กัดขี่กัดขี่
อ่าเริ่มแล้วนะเพื่อนเพื่อนนี่เป็น
เอา เอาทำไมเลือกฉลามเหรือแค่เนี้ย
เกมแรก
อู้หู
เออไม่ใช่ฉลามแค่นั้น
เอาไปฉลามออกมาก่อนหุ้ย
โอ้ย
ฉลามอะไรเนี่ย
อาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะตัวอะไรนะจำได้
เป็นฉลามร้อยล้านปีก็ได้นะกลายพันธุ์เนี่ย
อยู่ไหนฉลามอยู่ไหน อยู่ไหนอะ
เฮ้ยนู่นนู่นอยู่ตรงแถวๆไอ้
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
แดงๆอ่ะ
ปืนระเบิด
โอ้ยเป็นฉลามมันวิ่งเร็วอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็จะเข้าไปกันบ้างนะ
ยิงเป็นระยะระยะระยะเอา
ผมไม่เข้าไปผมว่าผมไม่ได้แต่งจริงๆเลยอะ
โอ้ยโดนโฟกัสโดนโฟกัสโดนโฟกัสโดนโดนโดนอยู่เพราะว่าปืนนี้มันยิงไกลอยู่
เข้าไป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 
อืมยิงอีกสักนัดละ
กัด
เดี๋ยวนะ
กัน
กัดกัดอยู่นิ่งๆก็ได้นะเราอยู่
ทำไมเขาไม่ไปทางอื่นเลยเนี่ย
กัดเราอยู่เราอยู่นิ่งๆก็ได้นะเราอยู่ไกลกับมันนะ
เข้าไปดูดิเข้าไปดู
แล้วเข้าไปใกล้ๆก็ได้นะ
ใกล้กว่านี้หน่อยนะครับวิ่งเร็วอยู่เลยอยู่แล้วเจ็ตสกีอ่ะไป
เดี๋ยวเราขอเธอเข้าไปใกล้เฮ้ยเจ็ตสกีนี่มันขี่ยังไง
โอ้ยมึนหัวจะอ้วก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  ไม่ก็
เรียกว่าเจ็ตสกีนี่นี่มีความแบบว่าไหลตัวสูงนะ
ต้องเข้าไปใกล้กว่านี้
ยิงเลยโหตอนนี้
แล้วผมยิงมันไม่โดนเลยอ่ะให้ตายเถอะ
เฮ้ยโฟกัสโดนโฟกัสโดน
เข้าอีกเข้าอีกเข้าอีก เฮ้ยอันนี้มีตัวเดียวเนี่ย
ไม่โดน เออพอดีพอ
ตอนนี้พี่พิมจะไปบุกคนเดียวแล้วอ๋อ
ไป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 โฟกัสไปแล้วเอ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะมันไปเองอ่ะเอา
เจ็ตสกีเรา
รอด้ว
เฮ้ยมันไปเอง
ย
เจ็ตสกีไม่รักดี
ชนเขาไปแล้ว
นักนัก
นักล่า
เอ้ยโดนอีกแล้วจะจะจะตายแล้วยา
โอเค
เป็นฉลามที่วิ่งวนได้อย่างเดียวนะเพื่อนถือว่า
เฮ้ยเขาอาจจะอ่อนให้เราหรือเปล่า
เป็นการล่าที่ง่ายมากจริงๆนะ
เฮ้ยเอาโฟกัสได้กระดูกไปเพิ่มยี่สิบอันนะคะดูซิโฟกัสสามารถซื้อปืนอะไรเอ๊ะ
ฉลามหลุดอะผมว่า
อ่ะ
ซื้อปืนอะไรล่ะ
ต่อไปเราจะล่าใครจะเป็นฉลาม
เอาไว้เรือใหญ่ด้วยเอาไว้โอเคเอ้ยซื้อไปเลยเอ้ยพี่โฟกัสซื้อเรือใหญ่มาด้วยนะ
อ่ะดีดีดี
ใช่เหรอ
เป็นเรือไม้
อ่ะอ่ะ
โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยอันนี้ไม่ฉลามสองตัว
ก็
ว้าวบนนะ
ถ้าถ้าเกิดกับโฟกัสพี่พิมไม่เป็นนะ
ถ้าเป็นคู่ก็เท่เลยนะ คนแรกได้แก
ใครไม่รู้แล้วก็ผม
เว้ย เอ้า
อ้าว
มีคนเดียวนี่ไงพี่พิมโฟกัสนี่พี่ไปดูเรือโฟกัสดิ
คนเดียว จอแบบ
ดูเรือโฟกัสนี่เดี๋ยวเอาเพื่อนมาอยู่ด้วยหลายคนดีกว่าเพราะมันน่าจะสนุกดี
กอด
ไม่มีใครอยากเข้ามาเลยนะคะทุกคน เฮ้ยทุกคนเข้ามากันหน่อยทุกคน มายังมายังอุ้ยมาแล้ว
ได้เวลาสนุกแล้วสิ
ใครเป็นปลาฉลามมาปะแก
เรือเรา
เอ้ยอุ้ยนี่ไงเรือเราพี่ฟินเดี๋ยวโฟกัสเป็นคนขี่เอง
ก็ผมเล่นเกมไง
อุ้ยเดี๋ยวนะปืนนี้ใช้ได้จริงไหมครับเนี่ย
โอเค
ปืนอ่ะอืมใช้ได้จริงปะใช้ได้จริงปะพี่ฟิน
<laughs> ไม่น่าได้
รอ
เฮ้ยแต่โฟกัสว่าเหมือนเหมือนเหมือนมันได้นะเฮ้ยฉลามล่องหน
อุ้ย ฉลามผี
อันนึงนะอันนึงนะโฟกัสขอลองดูปืนก่อน
อย่า ฉลามโปร่งแสง
ใช้ได้ใช้ได้
ใช่เหรอกดอะไรอ่ะ
พี่ฟิล์มกดไปที่ตรงอันนั้นอ่ะ กดกด
ก่อนอื่นเราหนีก่อนดีกว่า
กดอะไรอ่ะอ๋อนี่เหรอ
เดี๋ยวโฟกัสกดคลิกให้ก็ได้
โอ้โหแล้วกูจะโดนไหมเนี่ย
เฮ้ยปลาฉลามอยู่นู่นแล้วเรือเราเป็นไม้ด้วย
เราก็ไม่ต้องไปใกล้ก็ได้
พี่พิมพ์ขี่ไหมพี่พิมพ์ขี่ไหม
ทันทีเลย
ถ้าพี่พิมพ์ขี่เลยนะเดี๋ยวโฟกัสจะขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวโฟกัส
โฟกัสมาละ
เออ
มาแล้วหนีแล้วหนีแล้วเดี๋ยว
จีจี
อ้า
กัปตันทำไมไม่ขับเรือหนีอ่ะโดดกอดเขาเลย
อ้า
ตาย
อ่ะพี่พิมตายแล้วเหรอ
เอ้ยเป็นไงเป็นฉลาม
อ้าว
ฮะ
ตอนนี้พี่พิมกลายเป็นฉลาม
อ๋อก็คือ
จริงเหรอ
เออ
โฟกัสต้องรีบกำจัดเลยครับตัวแรกเนี่ย กัปตันเรืออะไรแล้ววิ่งหนีได้
เฮ้ย อ้าหุยฉลามตัวนี้โหด
โหดจริง
มันก็มันชนะไง
ก็อยากเป็นบ้างอ่ะอ้าวมันก็ไม่ได้เป็นอ้าวมันก็เป็นฮ่าฮ่าฮ่า
ก็คือว่ามันจะแบบเป็นฉลามไปเรื่อยๆอ่ะอุ้ยนี่ไงเจ้าของโอ้โหฉลามโคตรเท่เอ้ย
อ๋อคือเราจะสามารถไปกัดฉลามตัวนี้ได้ หรอ
กัดไม่ได้กัดไม่ได้
อ้าวหรอ ยังไง
อ่าตอนนี้คนไปไหนกันหมดครับเนี่ย นั่นไงหนึ่งคน พี่วินยังเป็นฉลามอยู่ครับ
ใช่เป็นฉลามอยู่ครับ
อ๋อ
นั่นไงนั่นไงคนอยู่นู่น ต้องไปแบบเนียนๆ
ไหนครับโฟกัสไม่เจอใครเลยได้กิน เอา
เฮ้ยตาย
เรียบร้อย
ไม่เจออะไรเลย
เฮ้ยเรือตรงนั้นเรือตรงนั้น มีคนอยู่ไหมเรือตรงนั้นอะ
น่าจะมีอ่ะ
เฮ้ยมีมีเห็นละ
ดำเลยดำเลยดำเลย ดำเลยเดี๋ยวเขารู้
วัด
หนึ่งสองสามปังเอาหัวแตกไปแล้วครับฉลาม
<laughs> ทำไมมืดหมดเลยอะเฮ้ยเรือนี้แข็งแรงไปเปล่าเอ้ยสวัสดีเพื่อน
เฮ้ยไม่มีใครทำลายเรือนี้ได้เลยนะ
เอ้ยไม่ไม่
นี่เรือพ็อปหรือเปล่า
นี่
โอ้ยตรงนู้นโอ้โหกำ
หัวเริ่มแตกแล้วเริ่มแตกแล้วเริ่มแตกแล้ว
โอ้ย
จะงงหน้า
นั่นใคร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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเราขออ้า
อ่ะ
ยไปสองตัวเลยมันจัดการไปสองตัวเลย
นั่นไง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 โอ้ยก็น่าจะเก็บหมดแล้วมั้งอะ
ตอนนี้พี่ก็ไล่
อยู่ไหนต่ออยู่ไหนต่อมีมีคนอยู่ไหม เอ๊ะมีคนอุ้ยเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ชิ้นส่วนไง
ยังเหลือคนนึง
นู่นนู่นนู่นมีใครอยู่ตรงริมภูเขานู่น
อุ้ย
หูฉลามเยอะมากเลยตรงนั้นน่ะ
เหลือคนนึง
พี่พิมฉลามเยอะมากเลยตรงเนี้ย
ได้ครับ
เฮ้ยโครงกระดูกฉลาม
มาเจ้
อยู่ตรงไหน
เฮ้ยฉลามกระดูกอะเมื่อกี้
เฮ้ยแต่ถ้าต่อไปโฟกัสอยากลงแบบว่าซื้อแบบว่าพวกปลาฉลามมีบ้างครับเพราะเดี๋ยวโฟกัสรอดูดีกว่า ไหน อ้าวตัวคนท้ายอยู่ไหนคะ
คนท้ายอย่างเนียนอะ
ตอนนี้เรา
เฮ้ยหมดแล้ว
อ๋อเพื่อนจัดการไปแล้วเย้ ทีมฉลามเป็นทีมชนะ เฮ้ยมาแล้วฉลามตัวนี้โคตรน่ารักเลยอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยพี่เป็น
ใช่เหรอ Oh my god
เฮ้ ยไม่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 
แอบ
เพื่อนมาอยู่กับเราเพื่อนมาอยู่กับเราเพื่อนมาอยู่กับเรา
ได้เวลา ทำไมเรายังไม่วาร์ป
ดูค่ะทุกคนเอ้ย ใครขี่ใครขี่เดี๋ยวอะ
ตอนนี้เริ่มเกมแล้วนะครับทุกคนอยู่ที่เรือเป็ด
แล้วใครเป็นคนขี่อ่ะ
ทุกคนพร้อมยิงมากเลย
แต่เพื่อนไม่พร้อมขี่
ได้เวลาฉลามคลั่งแล้ว
เพื่อนไปเพื่อนไปไป
อืม
ไปสิ เอา
อย่าเขาขับไม่ได้เหรอ
ตื่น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 
เอาเขาไม่ขับอ่ะ อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคแหมไม่บอกโอ้
อย่างเร็วอะ
ว่าอยู่ไหนอะ ว่าหาไม่เจอ
ทำไมอะ
อยู่ไหนอะ
ขับเร็วมากเลยอะ
เฮ้ย คนเราตี
ไม่มีใครอยู่อ่ะเอามีนี่
เฮ้ยนั่นเรือดำน้ำเหรอ
แล้วพี่ฟิล์มกำลังไล่กัดอยู่นะไม่รู้ไม่รู้ว่าพี่ฟิล์มอยู่ไหนแน่นะในตำแหน่ง
ก็
ไม่ไม่
เดี๋ยวไงขับเรือเนี่ยชนทำไมเนี่ย
จริงเหรอ ทุกคนผมรู้สึกว่าเกมนี้ผมจะเล่นฉลามได้แบบไม่ดีเลยนะ
โอ้โห ไล่กัดขนาดนั้น โอ้ย
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย ไม่ไม่ไม่หนีหนี
อ้าว
กินแล้วเหรอ
กัด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะพี่ฟิล์มคะเดี๋ยวปกติดูพี่ฟิล์มนะคะ
เรียบร้อย
พี่ฟิล์มโหดอ่ะ ขอดูหน้าพี่ฟิล์มหน่อยแล้วกันโอ้โห โห
โอ้มีมาเป็นฉลามดุอีกตัวนึงนะ
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูดู ดู
ยังไงคนก็ต้องแพ้ตัวฉลามอย่างพี่ฟิล์มเนี่ย ดุจังเลย
โอ้โหทุกคนเชื่อไหมผมจะอ้วกละ ไม่ก็ผมขอโทษที่ผมพูดอย่างนี้ผมไม่ไหวแล้ว
อืม
อุ้ยอะไรอ่ะข้างล่างคืออะไรเนี่ย อ๋อคือคน
คนเขาแอบในทรายเหรอ
เหรอ
<laughs> ไม่ใช่
เออพี่ไม่เห็นลอยขึ้นมาเลยนะ
ไม่ไม่เขาตายแล้วค่ะคนนั้นอะ
อืม
เดี๋ยวคนหนึ่ง
แถวนี้น่าจะไม่ค่อยมี
เฮ้ย นั่นไง
นะ
แล้วผมยังไม่ได้นั้นเลย
อ๋อ
ฉลามข้าง
ตึ้งโอ้เรือแตกเลยฟิล์ม
ฉลามข้าง
มีใครอยู่ไหมล่ะ
มีมาอุ้ยมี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 อ่ะไม่มี อ้าว
ใช่เหรอ
เจ้าของเรือหายไปไหนอะ
โอ้ผมอะไรนะ
โอ้โหเรือสวยๆพังไปเพราะฉลาม
โอ้ยฟิล์มกัดไม่เหลือแล้ว
เอ้าไอคนนึงหายไปไหนทำไมเขาแอบเนียนจัง
ต้องหลบอยู่ไหนแน่เลย
นั่นสิ
เขาว่าต้องอยู่หลบหลบอยู่ตรงไหนในเรือแน่เลยเขาบอก
อืม
โอ้ my god ให้ตายเถอะ
เฮ้ยเขาอาจจะไม่อยู่นี่ก็ได้เขาอาจจะหลอกล่อเฮ้ยพี่เห็นตรงเรือนั้นเปล่าเรือไม้อะ
เฮ้ยเออเออ
เรือไม้เล็กๆอะ
ไหนอะ
เขาอยู่ตรงนั้นอะ
ทำไมหอคอยครับเนี่ยงั้นน่ะ
พี่เห็นปะเห็นปะ
นี่เหรอ
เห็นปะ
เฮ้ย
โอ้เกือบพลาดแล้ว ง
เรียบร้อยโอ้ my god
ปิดตาดีกว่าคะ
โอเค
ไม่โอ้ยไม่เป็นปลาฉลามที่โหดมาก
ำโอ้ตานี้เนี่ย
ผมมองไม่เห็นเมื่อกี้โฟกัสช่วยนะฮะโฟกัสช่วยด้วย
ฉลามโหดสามสอง
หนึ่ง ขอเป็นตาท้ายปิดอุ้ยต่อไปทุกคนจะรวมกันอยู่ในเรือไททานิก
เฮ้ย
ว้าว
โอ้ my god คิดว่าเราตายแน่พวกเราอะ
ทูชาร์กทูชาร์กชาร์กสองตัว โฟกัสเป็น
เป็น โอ้ my god ไม่นะ
พี่ฟิล์มเป็น เฮ้ยเฮ้ยโอ้
โอ้ ย
ไอ้ไอ้นี่ผีปะเนี่ยสามผีปะเนี่ย
มา มา ได้เวลาเป็นฮีโร่แล้วสิ
โอ้โหทุกคน
โฟกัสบอกว่าจะ หวดเรือไททานิกให้แตกให้หมดเลย
อ๋อนี่ไงเพื่อนไปกับเราด้วย
ผมว่านะต้องตายแน่เลย
ไม่ตายหรอกพี่ฟิล์มไม่อาจจะเก่งก็ได้
โอ้โห เราอยู่เราอยู่ด้วยกันอะผมคิดว่าเราน่าจะแย่ทุกคนเราต้องแยกกันอยู่อะ
มาโฟกัสมาแล้ว
ฉลามออกแล้วนะพี่เบม
เฮ้อเรือไททานิกอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่นู่นนั่นเองฮ่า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 
เจอแล้วเหรอเจอแล้วเหรอ
ตรงนั้นนะคะว่าเห็นใบพัดไหมคะ
ห้ามกระโดด
ขออนุญาตนะจ๊ะ
มีมีฉลาม
แตกแน่เลยโฟกัสโอ้ยวัดแตกเลยอะ
โอ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ดูนี่มีใครอยู่ไหมเอ่ย
ผมจะร้องไห้กับเกมเนี้ย อ้าวผมอยู่ไหนเนี่ย
เอ้าเอาเรือไททานิกอยู่นู่น
เกมบั๊กทุกคนจบแล้ว จี จี ผมมา
นี่โฟกัสชนอะไรครับเนี่ย
อุ้ยเพื่อนสวัสดี
เฮ้ยมีฉลามเพิ่มมาตัวเหรอ
แม่เขาเขาเป็นเพื่อนเราอะ
อืม
แล้วไททานิกอยู่ไหนอะอยู่นู่นอยู่นู่นมา อย่า
เอาเลยกัสเอาเลยพิมพ์จะไปไหนไม่ได้เลย
เหรอ
เออ
เฮ้ย
ผมโดนขังอันเนี้ยให้ตายทุกคน
เลย ขังที่ไหนพี่พิม
ขังในเรือให้เราออกไม่ได้เออ
เอาจริงดิ เฮ้ยทำไมเรือเบี้ยวอะ
ลุยเลยโฟกัส ให้แตกเลยเรือเนี่ย
ทำไมเขาใครขับเขาเนี่ยทำไมเขาไปไกลจัง
ไททานิกซิ่ง
อุ้ยทำไมเขาขับเร็วอะ
ชน
ไปทุกคน
ไอ้พี่บอกได้ยัง
อู้
เฮ้ย
ออกได้ยังเนี่ย
ฉลามสองตัวลุย เออฮะ เอองมไปหมดแล้ว
โอ้แตกไปแล้วดูดิคนที่มันอยู่ไหนบ้างดูรอบรอบเรือ
โอ้ตายทุกคน ผมงงผมงงกับการอันนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกัน แต่ผมจะตายก็ไม่ตาย
เอ้ ย
โอ้กัดได้ด้วย
นี่บ้าเลย
อ้าฮ่าฮ่า อ้าฮ่า
อุ้ย ตอนนี้เรือไททานิกคือแตกไปหมดเลย
ละเอียดเลยนะโฟกัส
มันอยู่ไหนกันหมดอะถือว่าขึ้นไปข้างบนกันหมดแล้วแหละเพราะเรือพังแล้วอะค่ะ
โอ้โหทำไมทำไมคนไม่ครบ เหลือแค่คนเดียวแล้วกัส
ฮะ
เหลือแค่คนเดียวแล้ว
ใครอะ
เหลือกี่คน
อีกคนเดียวเหรอ
เออ
พี่รู้ได้ไงอ๋อดูนะนะนะ ใครอีกคนเดียวนะเขาต้องหนีแน่ๆเลยอะ ฮันแน่ไม่ใช่ <laughs> เฮ้ยเขาอยู่ไหนอะ
มองไม่เห็นเขาเลย
โอ้ซ่อนอย่างเนียนเลยตอนนี้
ทำไมเวลามันไปเร็วจังอะ
นี่เรือของใครมีอยู่ อ๋อนี่เรือจะงับแตกแล้วนี่
เอาพ่อทำไมเวลามันเร็วจังอะ
ไม่รู้อะ มองไม่เห็นเลย
เอาอ๋อเพื่อนกินไปแล้วเย้
โอ้ยสวย
ตายแล้วว่าตายไหมตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอ้โห สุดยอด
มาทุกคนคะเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันอีกตาหนึ่งนะทุกคนมามา โอ้คือตาเมื่อกี้กว่าจะหาทุกคนกว่าจะหาคนสุดท้ายเจอนี่แบบว่า
นี่ อ่าโอเคนี่ตาสุดท้ายของตาสุดท้ายของตาสุดท้าย
ยากมาก <laughs> เอาเรื่องให้นี่อีกแล้ว
อีกแล้วทุกคนผมไม่ชอบเลยอ่ะผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบเลยใช่ไหม
พี่ฟิล์มเป็นนะดูนะ
ไม่รู้
ผมจะชอบ
โอ้ยอีกคนนึง
เป็นบ่อยมากเลยนะ
ใช่
พี่ฟิล์มอ่ะดูแล้วพี่ฟิล์มเป็น
เป็นอีกแล้วเฮ้ยด่านมืดโอ้ my god
เฮ้ยเอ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 ้ย
อุ้ย
หาที่นั่งดีกว่า
นั่งรอดีกว่า
หก
ห้านั่งรอดีกว่า
สี่
สามสองโอปกันได้เป็นตัวฉลามกี่ครั้งแล้วตาเนี้ยสองครั้งอุ้ยมืดด่านมืดด้วยอุ้ยมีโฟกัสเป็นฉลามปกติ
ฉลามโบราณนะเนี่ย
มาตอนมืดซะด้วย
โอ้เราจะเห็นเรือไหมครับเนี่ย
น่าจะฝั่งนู้น
เจอแล้วไททานิกปลดปล่อยทุกคนออกจากเรือ
ว้าทุกคนปามีดมาเอามีด
อุ้ยมีคนยิงเข้ามาด้วยอ่ะ
โอ้
ย โอ้ยกระโดน
ทำฉันเหรอทำฉันเหรอ
แตกยับเหมือนกันนะโฟกัส เอาหาให้ทั่วทั่วนะคนเนี่ยโดดไปไหนแล้วเนี่ยน้ำในน้ำเนี่ย
เฮ้ยมีคนอยู่บนนั้น
บนเรือสำรองอ่ะ
ใช่ค่ะ เอ้ยฆ่าได้คนหนึ่ง เอ้ย
เนี่ยละ
โอ้ อันนี้เหลืออีกคนครับเนี่ย
เฮ้ยเรือใครอ่ะอุ้ยมีคนรอดไปได้
ทำไมทำไมทำไม
มีคนรอดไปได้กันเหรอฉันไม่ได้แกรอดไปกันเหรอนะ
มีตัวหนึ่งไม่เห็นเรามาข้างหลัง โหขับเร็วมาก พี่ฟีหรือเปล่า
ตายแล้ว
เอาพี่ตายแล้วเหรอ
โหโอ้กัดไปพัดเลย คนนะคนนะคนนะคน
เฮ้ยเฮ้ย
พี่เองโฟกัสจะตายเหอะ
จริงเหรอ
เออ
พี่บีเหรอ
พี่ฟีนี่เองนะ
อืมตายแล้ว สองคน
เพื่อนเพื่อนผลักโฟกัสอุ้ย
ฮะ
อุ้ย ใต้ล่างนี่มีเรืออะไรด้วยอ่ะ
คนจะอยู่ยังไงครับเนี่ย
โฟกัส
อะไร
ทุกคนอยู่ตรงเกาะด้วยอ่ะ
จริงดิ
เออ
ตรงเกาะนะ
เออ
เกาะไหนอะ
โอ้มึนหัว
เนี่ยนะ
ตรงเกาะ จะบอกกันไหนเดีย ตรงเกาะตรงกลางครับโฟกัส
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออนี่
เขาอันนี้เขาน่าจะเป็นอันนั้นแล้วไม่มีผู้เล่นอะ
ไม่ใช่
เหรอ
เอ็กมอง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  อ่า เอาทางเมื่อกี้เอาทางเมื่อกี้เอาทางเมื่อกี้
เฮ้ยปืนอะไรเนี่ย
เฮ้ยมีคนยิงมาด้วยอ่ะ หนึ่งสองสามโอ้ยชนแล้ว
เออ ไอ้กี่คนเนี่ยพี่เบม
เหลือสองคนมีคนอยู่ตรงเกาะจริงๆไม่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 ใช่ไม่ใช่คนนั้นอ่ะอีกคนนึงอ่ะ
อีกคนเดียว
มีสองคนมีสองคนเนี่ยโฟกัสตรงตรงตรงกลางเลย
แล้วเขาเข้าไปได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ นอนอยู่อ่างเป็ดโอ้ my god
อ่างเป็ดไหนอ่ะ
เนี่ยให้ตายเถอะเดี๋ยวมาไกลๆไม่น่าเห็นครับแต่ว่านี่
อ้าว้
เอาหมดเวลาแล ว
ฉลามน่าจะชนะแหละ
แล้วเขาเข้าไปได้ไงอ่ะ
เนี่ยอ่ะไม่รู้
อ้าว เราชนะ
อ้าวเอาเหรอ
อ้าวไม่ใช่เอาเขา
เอ้ยคน
เอ๊เขาไปหลบได้ไงนะ
ไม่รู้เหมือนกัน Oh my god
ก็เป็นไงบ้างคะเพื่อนกับการหนีฉลาม อี พี สามในวันนี้นะคะก็
ใช่
สนุกเหมือนกันนะคะทุกคนวันนี้โฟกัสได้เป็นฉลามสองรอบพี่พีได้เป็นฉลามหนึ่งรอบนะคะทุกคน
อืม
อ่ะถ้าเกิดใครนะคะอยากนะคะให้มี อี พี สี่อีกนะคะทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์หรือกดไลค์เข้ามากันเยอะนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ค่ะพวกเราสามคนก็ต้องขอลาตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ย ฉลามเฮ้ยรีบปิดท้ายด้วยดูที่ใครจะเป็นฉลาม
เราต้องดูกัน
เฮ้ยพี่พีเป็น
เอาไม่มีเป็น
อย่าเลย
บ๊ายบาย
อี พี หน้าเจอกันนะครับ
นะ